ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับที่กำลังรับชมหมอชาวบ้านครับมื้อนี้หมอชาวบ้านกับคุณ หมอแจ๋วปากแดงครับได้เวลา ออกทำการทำงานครับมื้อนี้มาหาพี่หาน้องเฮาทางพี่ละครับมื้อนี้ มากับสายฝนครับ <laughs> มื้อนี้มากับสายฝนครับมากับฟ้ากับฝนครับมื้อนี้ให้ว่าหนักหน่วงเลยแหละครับมื้อนี้ให้ว่าฝนตกเบิดมื้อครับ หมอชาวบ้านกับคุณหมอแจ๋วปากแดงครับมาหาพี่หาน้องพี่น้องเกษตรกรเฮามื้อนี้ทางพี่ละครับทั้ง ไอ้บ้านดอนแขมครับตำบลยางคำอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้มาอยู่ตีนภูครับนี่อันนี้ตีนภูเด้อครับเด้อเห็นว่าที่ฟ้ายุ่ยๆอยู่นี่คือพายุเข้าครับเห็นว่าฝนตกหนักเลยล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้หมอชาวบ้านครับได้รับโอกาสจากพี่น้องเกษตรกรเฮาว่างัวขึ้นเด้อหมอเอ้ยว่าซั่นว่าโทรหาแต่เมื่อวานนี่แหละครับแต่ว่าหมอชาวบ้านสอบถามจากอาการของงัวของควายพี่น้องเกษตรกรแล้ว เบิ่งแล้วก็ได้นัดเป็นตอนเช้าครับแต่ว่ามาฮอดโอ้ยแต่ว่าหักฝนครับ คุณฝนเพิ่นคักขนาดครับมื้อนี้มากับ คุณหมอแจ๋วปากแดงครับมื้อนี้ได้ทำหน้าที่แล้วครับเรามื้อนี้ตื่นเช้ามาก็ต้องแม่นแล้วครับออกอาวุธอย่างนี้อันนี้น้ำครับน้ำครับไปใส่มีแต่น้ำครับย่าง น้ำน้ำแล้วครับ นี่ครับ เอามื้อนี้เบิ่งคุณหมอแจ๋วปากแดงครับมื้อนี้ นี่ครับนี่หมอแจ๋วปากแดงของแท้ครับเราเตรียมตัว ออกอาวุธครับมื้อนี้มากับ บรรยากาศใส่เสื้อสีเขียวๆครับมื้อนี้ใส่กับ บรรยากาศฝนตกครับ นี่ครับหมอชาวบ้านก็ จังซี่แหละครับ การทำงานของหมอชาวบ้านกับคุณหมอแจ๋วปากแดงก็อยู่กับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กับพี่น้องเกษตรกรเฮาจังซี่แหละครับ อันนี้ถ้าเจ้าของงัวครับเจ้าของงัวเพิ่นอยู่ในบ้านครับว่าฝนตกหมอคือสิบ่ทันมาดอกว่าซั่นบัดแท้ๆหมอมาฮอดแล้วครับ กำลังโทรหาครับ น้ำทงไห้ทงหน้าเฮาให้ว่าน้ำนี่คักครับปีนี้ให้ว่าผู้ใดบ่ทันได้มีน้ำกับพี่ละครับเด้อมาเอาทั้งขอนแก่นพี่ครับให้ว่าหลายครับมื้อนี้ปีนี้ให้ว่าจังเลยล่ะครับ ทั้งโคกก็มีน้ำครับ น้ำหลายที่พ่อปีนี้ คันแท้ขาด <laughs> พ่อแล้วเนาะว่าเนาะปีนี้พ่อแล้วเนาะ โอ้จะมันมาคักมาแน่เฮ้ย ครับเอาบัดนี้หมอแจ๋วปากแดงครับเพิ่นกำลังทำการ สิออกอาวุธเด้อครับเด้อมื้อนี้ให้ว่าเพิ่นเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ครับคุณหมอแจ๋วปากแดงเฮา ให้ว่าอาชีพของเรานี่ต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ครับอันนี้ใส่ ชุดกันฝนนี่บ่แม่นชุดตรวจโควิดเด้อครับเด้อเพราะว่า <laughs> หมอแจ๋วเฮาต้องเตรียมพร้อมครับเพราะว่าฝนตกครับนี่เราเตรียมพร้อมไว้แล้ว แล้วล่ะหมอเอ้ย นี่ครับหมอแจ๋วครับ นี่ เราให้มาเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์แล้วครับใส่เกิบบูทเรียบร้อย ครับ หมวกแดงเรานี่คือหมวกหากินแล้วครับต้องใส่ครับคันบ่ใส่นี่ แรงบ่มีครับเราต้องใส่ครับเตรียมตัวออกอาวุธเรา นี่ครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ต้องเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเพิ่น กำลังไปจูงงัวมาจากทางพุ่นอยู่ครับเพราะว่าบ่สามารถเอารถเข้าได้ครับงัวอยู่หน้าทุ่งพุ่นเลยครับ พูดอยู่กลางทุ่งพุ่นครับ ปกติหมอชาวบ้านกับฝนบ่ตกกะขี่รถเข้าไปได้ครับแต่ว่ามื้อนี้ ให้ว่าอุปสรรคเล็กน้อยก็คือ พายุเข้าครับน้ำท่วมคันแท่ท่วมทางไปหมดครับก็เลยได้คุณพ่อเพิ่นไปจูงงัวมาอยู่ครับ นี่แหละครับอาชีพของการเป็นหมอผสม งัวก็ต้องจังซี่แหละครับ บางครั้งก็ต้อง ลุยจักหน่อยครับลุยก็ต้องลุยครับไปก็ต้องไปครับพุ่นคุณพ่อเรากำลัง จูงงัวลัดธงมาครับ เอามาผสมอีก ไอ้ฝั่งหนึ่งครับเพราะว่ายังตี ฝนตก ครับทางถนนหนทางก็ให้ว่า คันบืนเข้าไปนี่ก็ให้ว่าติดเลยแหละครับ มื้อนี้ รอบที่แล้วมาผสมให้คุณพ่อเฮาอยู่นี่แหละครับอยู่คอกนี่แหละครับ บางอาทิตย์ที่แล้วก็มาผสมนางนี่แหละครับผสมไปเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็เป็นหน้าติดกันครับ นี่พ่อใหญ่เฮาครับอันนี้พ่อใหญ่เฮา มานอนอยู่หน้าหน้าเนาะพ่อเนาะ นั่นคุณพ่อว่าแม่นว่าซั่นว่ามานอนอยู่หน้า นอนอยู่หน้าตลอดเลยตัวพ่อนี่แม่เฝ้างัวให้ลูกให้หลานเนาะพ่อเนาะ
ลูกให้หลาน
<laughs> เป็นจั่งใดปีนี้ฝนพ่อไปน้ำพ่อไป
พอแล้ว
พ่อแล้ว <laughs> นี่คุณพ่อเฮากับนั่งอั่นเฝ้างัวให้ลูกให้หลานอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
นายแล้ว เออ
นั่นครับเราว่านอนหน้าดีกว่าว่าแต่คันนอนในบ้านจะว่าเสียงหยังเป็นเสียงหยังเนาะพ่อเนาะ
โอ้ รำคาญนะ
นี่นอนอยู่นี่นี่
เงียบสบายดี
ให้ว่าสบายดีรับดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้ตีนผู้ตัวพ่อบ้านเฮาเนี่ย
กินผู้เลย
ตีนผู้เลยบ้านหยังพ่อบ้านเฮาเอาพ่อ
มันนเฉียม
บ้านดอนแขมตำบลหยังพ่อนี่คุณ
ตำบลยางคำหนองเรือขอนแก่น
นั่น นี่คุณพ่อเฮานี่พ่อใหญ่หยังก่อ
เออไปสมบัติ
นะ <laughs> คุณพ่อสมบัติกับเรื่องน้องเลยเอาห้องว่าห้องอากมาแล้ว ครับอันนี้หมอชาวบ้านก็อยู่กับพี่น้องเกษตรกรเฮาจังซี่ล่ะครับมื้อนี้ได้รับโอกาสจากพี่น้องเกษตรกรทางอำเภอหนองเรือครับให้มาผสมงัวให้ในเด้อว่าซั่นมามื้อนี้หมอชาวบ้านครับ มีคิวอยู่ทางอำเภอหนองเรือก็หลายหม่องครับจากนี้ก็สิไปหนองแดงครับ ไปหาหนุ่มหน้านอนหนาวนอนเหงาอยู่ทั้งพุ่นล่ะครับทั้งตีนผู้คือกันล่ะนั่นก็ได้ครับตีนผู้ อีกฝั่งหนึ่งครับ มื้อนี้หมอชาวบ้านนี่คุณพ่อเราจูงงัวมาแล้วครับ ว่าปกติก็แล่นเข้าไปฮอดสถานที่ทำงานเลยล่ะครับแต่ว่า มื้อนี้เราว่าเบิดสิทธิ์เด้อหมอเอ้ยว่าซั่นว่า เบิดจิตมื้อนี้พ่อที่จุงว่ามาคุณพ่อแล้วจุงมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ที่ใส่นั่งนี่แหละครับแต่ว่าเมื่อวานถามคุณพ่อว่ายังมีอาการห้องอาการโคมอยู่เด้อหมอเอ้ยช่วงแรงนะนะ หมอชาวบ้านเช็คจากอาการงัวแล้วก็ เลยนัดคุณพ่อเป็น ตอนเช้านี่แหละครับมื้อนี้ก็สิเอาใส่อยู่หม่องเถียงหน้าหน่อย ค่อยแฟนเฮานี่แหละครับไต่หุ่นมะขามเฮานี่แหละมื้อนี้เอาใส่นี่เลยครับ เอาหมอชาวบ้านกับหมอเจียวกะ สิเตรียมตัวออกอาวุธก่อนนะครับเด้อเอาป้ายแรกของคุณพ่อเฮานี่เราจูงมา ใครตัวพ่อจูงไงเนาะพ่อเนาะ ครับเอาหมอชาวบ้านเตรียมตัวก่อนนะครับเด้อครับขอบคุณครับ
หมอได้เอามาค่อยแล้วหมู่บ้านแล้วว่าสิมาบัดนี้เราโทรถามว่ามัน
ครับเอา ครับ อาการบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
อาการหนัก
ครับหมอเจียวเพิ่นกำลังออกอาวุธครับ
มันขึ้นแห้งเลยว่า เราเลยนักมันนี่
ครับ ว่าในห้องเบิดมือคุณพ่อว่า
โอ้ยห้องเบิดมือน้ำโค้มอยู่น้อยๆนี่แหล้ว
นั่นครับหมอเจียวนี่บ่พอสองนาทีครับเรียบร้อยแล้วครับเอานี่ครับหมอเจียวปากแดงออกอาวุธเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ
ได้แล้ว
หน้าที่ของเราก็คือออกอาวุธเรียบร้อย มื้อนี้มาหาคุณพ่อพ่อดมเนาะพ่อเนาะ
พ่อดมครับบ้านนนแขมครับ
นี่ชัดเจนมัน <laughs> เพียงได้พอฝนเพียงไหนพ่อไป พ่อไปน้ำน้ำไหลบ่
เออ ว่าน้ำนี่น้ำก็ล้นเทียบล้นแดนแล้ว
เออบ่คักดอกแน่ๆเนาะพ่อเนาะ
เออ
นี่ครับหมอชาวบ้านก็อยู่กับพี่น้องเกษตรกรเฮาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เฮาจังซี่แหละครับ มื้อนี้ได้รับโอกาสจากคุณพ่อเฮา ว่าให้มาผสมงัวให้ก็จัดไปครับ เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้เอาเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อเด้อ ครับมื้อนี้ติดแท้แน่นอนแหละครับนี่เพราะว่าบรรยากาศดีให้ว่าเย็นดีเนาะพ่อเนาะ อ่าติดบรรยากาศชุ่มเย็นพร้อมติดแท้แน่นอนละ เอาหมอชาวบ้านก็สิเดินสายไปต่อนะครับเด้อครับฝากพี่ฝากน้องซอยกดแชร์กดไลค์ครับกดติดตามครับในเพจ หมอชาวบ้านครับ หมอแจ๋วปากแดงครับ YouTube กับหัวหน้าหน่อยสไป ดอท คอม หมอชาวบ้านก็สิเดินสายไปต่อครับ เพราะว่ามื้อนี้คือสิ อยู่กับฟ้ากับฝนเบิดมื้อแหละครับมื้อนี้ นี่ครับ หมอชาวบ้านอยู่กับ คุณพ่อเฮาครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ